five Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คำถามวันนี้ก็คือว่าอาชีพอะไรที่กำลังมาแรงในยุคนี้นะครับ ผมก็ขออ้างอิงคำตอบจากเอ่อ World Economic Forum Jobs Report นะฮะที่เรามักจะเอามาใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับ อาชีพที่กำลังมาแรงในยุคนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง Data Analyst แล้วก็ Data Scientist นะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอนนะฮะอันนี้มาแรงจริงๆ ความต้องการสูงมากนะครับ เงินเดือนสูงมาก แล้วก็ ดูเหมือนว่า ไม่ว่าจะมีคนจบมาทางด้านนี้สักเท่าไหร่ หรือว่ามีคนผลิต บุคลากรมาสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะไม่พอนะฮะ เพราะว่าตอนนี้โลกกำลังขับเคลื่อนด้วย Data จริงๆนะครับข้อที่สองคือ เอ ไอ and Machine Learning Specialist นะครับ อันนี้ก็แน่นอนนะฮะเป็นหนึ่งในเจ็ดเทรนด์หลัก ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เพราะฉะนั้น เอ ไอ เนี่ย แทบจะเข้ามาอยู่ในทุกมิติของชีวิตเรา นะครับแล้วก็แทบจะไม่มีธุรกิจไหนแล้วนะที่หลีกเลี่ยงการใช้ เอ ไอ ไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ คงจะค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ข้อที่สามก็คือ Big Data Specialist นะครับคนที่ดูแลเรื่องของข้อมูลจำนวนขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีความเฉพาะเจาะจงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มงานที่ ต้องคอยบริหารจัดการข้อมูลจำนวนมากนะครับซึ่งคำว่า Big Data จริงๆเราพูดกันมาเยอะนะฮะแต่ว่าจริงไม่ใช่ทุกที่หรือว่าไม่ใช่ทุกองค์กรนะที่จะมันจะต้องใช้ไอ้ Big Data เนี่ยนะครับแต่ว่า Big Data ก็จะมีความสำคัญกับหลายภาคหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับข้อที่สี่ Digital Marketing and Strategy Specialist นะฮะอันนี้แน่นอนนะครับคือยุคนี้การตลาดมันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนผมมักจะพูดไว้เสมอๆว่าการตลาดยุคนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ optimize เรื่องของการใช้ข้อมูล การทำเรื่องของ optimize เรื่องของ การใช้เงินการทำ ad อะไรพวกนี้ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็น part ของ creativity ซึ่งเป็น part ที่เวลาคนนึกถึง marketing จะนึกถึง part creativity เยอะเนี่ยอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจทั้งสองด้านนี้เนี่ยก็จะมีความต้องการสูงนะครับ อันที่ ห้า คือ process automation specialist นะฮะอันนี้ก็คือว่าการเอาพวก robot เข้ามาใช้ในการทำงานนะครับ robot ที่เป็นทั้ง robot ตัวตัวหรือเป็นพวกใช้ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้เห็นนะฮะไม่ได้เห็นว่ามี robot แต่มันคือ robot เนี่ยก็คือ การทำให้ process ต่างๆ หรือว่างานต่างๆ ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมัน automate นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่จำเป็นจะต้องทำงานมันจะลดลงนะครับหรือหรืออีกอย่างนึงก็คือเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือคนคนนั้นนะเหลือเวลาไปทำงานอย่างอื่นมากขึ้นก็สร้าง output ได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่ หก คือ business development professional นะ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าจริงๆ business development เป็นอาชีพที่มีมานานมากแล้วอยู่แล้วนะตำแหน่งนี้เนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากธุรกิจมันเปลี่ยนเร็วนะฮะโจทย์ธุรกิจมันแทนที่อาจจะทำทุก สาม ปี ห้า ปีเนี่ยมันอาจจะต้องทำทุก สาม เดือน หก เดือนแบบนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีม บี ดี หรือว่า business development เนี่ยก็จะมีเรื่องต้องคิดตลอดคืองานมันจะใหม่มากนะฮะแล้วก็วันแรกที่เข้ามาทำงานกับอีกหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยโจทย์ธุรกิจอาจจะเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ผมคิดว่าทีมทีมที่ทำงานคล้ายๆ อยู่ในฟังก์ชันของ business development หรือว่าอาจจะชื่อ business development หรือไม่ก็ตามเนี่ยจะมีความต้องการมากขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดคือ digital transformation specialist นะฮะไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดอ่ะการ automate การเอา เอ ไอ เข้ามาใช้การทำ data อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะหรือแม้แต่การใช้ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะต้องมีเจ้าภาพเหมือนกันว่าทำเสร็จแล้วนะครับจุดมุ่งหมายคืออะไรนะครับ process ในการทำคืออะไรนะครับอะไรคือจุดวัดว่าเรื่องนี้สำเร็จไปเท่าไหร่แล้ว ถ้ามองเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบภาพอย่างนี้แล้วกันอาจจะเห็นภาพชัดมากขึ้น เหมือนกับเวลาสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านหรือว่าสร้างโรงงานเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สถาปนิกนะครับมีผู้รับเหมาใช่ไหมมี คล้ายๆกับว่ามี engineer นะครับแล้วก็จะมี consulting engineer หรือว่าคนที่ดูแล project ด้วยถ้าเป็น project ขนาดใหญ่ นะฮะพูดง่ายๆคือคุมทุก aspect นะฮะตั้งแต่ดูเรื่องว่า แบบนี้ถูกสร้างตรงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ของเขิงต่างๆนานา manage เรื่องไปกระทั่งว่าคนขาดยังไงจะทำยังไงถ้าเกิดมีปัญหาระหว่างหน้างานอะสมมุติว่าเนี่ยถูกปิดไซต์คนงานอะไรพวกนี้คือผมว่ามันมันก็จะมีคนที่เป็นแบบที่เป็น project owner นะฮะ Digital Transformation Specialist ก็อาจจะดูงานคล้ายๆลักษณะนั้นแต่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Transformation ซึ่งมันไม่ได้ทำเสร็จในทีเดียว จะว่าไปมันอาจจะไม่มีการทำเสร็จด้วยซ้ำคือมันต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ Information Security Analyst นะฮะ ความปลอดภัยด้านข้อมูลนี่คือหัวใจเรื่องหนึ่งนะที่องค์กรทุกวันนี้ต้องดูดีๆมากๆ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีเคยเปรียบเทียบนะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาปล้นแบงก์กันแล้วหมายถึงว่าเอาปืนเขาไปปล้นแบงก์ไม่มีแล้วฮะแต่ว่า Cyber Security อ่ะการปล้นข้อมูลหรือปล้นอะไรต่างๆที่มีค่าทางไซเบอร์เนี่ยกลายเป็นเรื่อง concern ใหม่นะฮะรวมถึงนะครับ เอ่อจริงๆมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลที่ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ สิทธิการเข้าถึงข้อมูลนะครับสิทธิการดูแลข้อมูลต่างๆนานาเหล่านี้พูดง่ายๆคือมันก็มี part ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเช่น พี ดี พี เอ อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ คุณเนี่ยดูแลข้อมูลของลูกค้า privacy เนี่ยสอดคล้องกับกฎหมายหรือเปล่า หรือแม้แต่สอดคล้องกับเรื่องศีลธรรมหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับประเด็นเรื่องที่ Facebook กับ Apple ตอนนั้นมีวิวาทะกันเยอะๆเนี่ยก็มันก็เกี่ยวข้องกับประเด็นพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ sensitive มากในอนาคตเนี่ยคนจะ concern เรื่องของ ความเป็นส่วนตัว ของข้อมูลมากๆนะครับอันที่เก้า Software and Application เอ่อ Developer นะฮะอันนี้จริงๆก็ก็เป็นเทรนด์มาตั้งนานแล้วนะครับของ Software Dev พวกนี้ที่ยังไงมันก็อันนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เหมือนกับไม่รู้ผลิตมาเท่าไหร่ก็ดูจะไม่มีทางพอเลยเนี่ยนะครับเพราะว่ามันขาดตลอดเนี่ยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับข้อสิบคือ ไอ โอ ที Specialist นะฮะ เออ ไอ โอ ที เนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมช่วงหลังๆเนี่ยแล้วก็ตอนแรกๆมันก็ทำแบบก็อาจจะทำแบบว่าพ่วงๆไปกับฟังก์ชันอื่นได้แต่ว่าพอมันเยอะมากเนี่ยนะครับเรามีการคาดการณ์ว่าเราจะมี อุปกรณ์ติดเซ็นเซอร์เนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านชิ้นเนี่ยภายในเวลาไม่กี่ปีต่อจากนี้ สองหมื่นห้าพัน ล้านชิ้นนี่คือ คือเยอะกว่าประชากรโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกหน่อยมันก็จะต้องมีคนที่ manage เรื่องนี้โดยตรงเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับคุณก็อาจจะไม่แปลกใจว่าทั้งสิบอาชีพนี้เนี่ยมันดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดซึ่งก็เกี่ยวอย่างนั้นจริงๆนะแต่ถ้าเกิดผมจะแถมให้เนี่ยมันก็จะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวก ฝั่ง human ด้วยนะครับฝั่งที่เป็นเรื่องของยกตัวอย่างเช่นนักจิตวิทยาเนี่ยความต้องการก็จะเพิ่มนะฮะ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเทรนด์ที่จะไปก็ถ้าเราอยากจะเรียนอะไรเพิ่มตอนนี้นะฮะผมว่าโฟกัสหรือว่าดูไปที่เรื่องนี้สิบอาชีพนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.